สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ INTV News วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามสถานการณ์เรื่องเกี่ยวกับการส่งออกนะครับ ซึ่ง หนึ่ง ปีที่ผ่านมานะครับก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็อาจจะมีหลายๆคนมองว่าตัวเลขการส่งออกของเราพลาดเป้าไปค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ปรากฏการณ์ตรงนี้นะครับในหลายๆประเทศโดยเฉพาะในประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างมาเลเซียหรือประเทศอื่นๆที่อยู่ในอาเซียนนะครับก็ได้รับผลกระทบในเรื่องของการหดตัวของการส่งออกมากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยวันนี้เราจะมาตรวจสอบสถานการณ์นะครับว่าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับสถานการณ์การส่งออกนะครับทิศทางแนวโน้มนะครับจะไปในทิศทางอาจจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่นะครับวันนี้เราจะมาตรวจสอบนะครับเรื่องนโยบายนะครับรวมทั้งทิศทางเป้าหมายต่างๆนะครับของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับซึ่งได้รับเกียรติจากท่านอธิบดีรองอธิบดีนะครับอัมพวรรณพิชาลัยนะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับต้องเรียนถามว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมานะครับเกิดอะไรขึ้นกับการส่งออกในบ้านเราครับ
ค่ะ ก็อย่างที่เราเห็นนะคะหลังจากภาวะน้ำท่วม เอ่อ เมื่อปลายปี ห้าสี่
ครับ
อันนี้ก็ได้รับผลกระทบอันหนึ่งแล้วคือเรื่องของ
ครับ
supply เรื่องของการผลิต
อืม
นะคะภายในประเทศที่ทำให้ ศักยภาพไม่ใช่ศักยภาพเป็นเรื่อง การส่งออกของเราเนี่ยมาก็ส่งออกได้ลดลง
ความสามารถในการผลิต
ค่ะความสามารถปริมาณผลิตไม่ได้เป็นไปตามเป้า
ไม่เป็นไปตามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะคะมีการซ่อมแซมเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือนะคะมีการนำเข้า
ครับ
ปัจจัยการผลิตบางตัวเข้ามาเพราะฉะนั้น การส่งออกก็ทำได้ไม่เต็มศักยภาพ
อืม
นะคะ พอมาเจอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ก็มาเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจยุโรป
อืม
ซึ่ง บานปลายลุกลามไปค่อนข้างอยู่ในวงกว้างเกินกว่าที่เราคาดคาดคิดไว้นะคะ
ครับ ครับ
ตลาดหลักๆของเราเนี่ยทั้งสหภาพยุโรปแล้วก็สหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นตลาดสำคัญของเรามาเนิ่นนานเนี่ยก็เศรษฐกิจชะลอตัว
ครับ เนี่ย
ยิ่งกว่านั้นตลาดญี่ปุ่นนะคะซึ่งเป็นตลาดหลักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ของการส่งออกของไทย ในแต่ละปี ก็เศรษฐกิจชะลอตัวแล้วก็ยังไม่มีท่าทีที่จะฟื้น
ครับ
นะคะก็เรียกว่าตลาดหลักๆเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรป
ประสบปัญหาหมด
สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นประสบปัญหาหมดนะคะเพราะฉะนั้นกำลังซื้อจากต่างประเทศเนี่ยลดลงแต่ว่าเราก็ยังโชคดีที่
อืม ครับ
ยังมีอำนาจซื้อในเอเชียในอาเซียน
ครับ
นะคะที่ยังขยายแล้วก็มีตลาดใหม่ๆเช่น ในตะวันออกกลางหรือใน
อ่า
แอฟริกา
ครับ
นะคะซึ่งดีขึ้นแต่อย่างนั้นนะโดยภาพรวมแล้วก็ยังกระทบต่อการส่งออกของไทยอยู่ดี
คือปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าเราตั้งตัวไม่ติดหรือเปล่า เนื่องจากว่าระหว่างที่จะต้องหาตลาดใหม่มาชดเชยตลาดที่ประสบปัญหาเนี่ย
เออ
บางทีการเจรจาการค้าเข้าใจว่าต้องใช้เวลาในการ
ใช่ค่ะ
หารือกันนะครับ
เออ
กว่าจะมีการออเดอร์ take order กันเนี่ย ไม่ใช่ว่าคุยปุ๊บเขาสั่งของเราปั๊บเพราะฉะนั้นต้องทอดเวลาระยะเวลาสักระยะหนึ่ง
ใช่ใช้เวลาค่ะ ค่ะ
ทีนี้ปีนี้เนี่ยมันตกทอดมาถึงปีห้าหกเนี่ยสิ่งที่เราเข้าไปบุกเบิกในตลาดใหม่ๆเนี่ยมันจะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตรงนี้ได้
คือ
มากน้อยสักเท่าไหร่นะฮะ
ค่ะ ก็ต้องเรียนว่าเรื่องเอ่อเหตุการณ์ไม่คาดคิดในโลกปัจจุบันเนี่ย
ครับ
มันเกิดขึ้นตลอดเวลา นะคะถึงแม้ว่าเราจะมีการวางแผนอย่างดีขนาดไหนเนี่ยแต่เหตุการณ์ที่เราไม่เคยคิดถึง
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นใน ที่ต่างๆของโลก
ครับ
หรือว่าเหตุการณ์ที่ การเมืองระหว่างประเทศหรือว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตลาดหนึ่งเนี่ยมันส่งผลกระทบกับอีกตลาดหนึ่งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
ครับ
มันเหมือนการส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่นะคะเมื่อเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ยก็เชื่อว่าหลายประเทศปรับนโยบายของตนนะคะอย่างเช่นจีนซึ่งเคยเอ่อเราเป็นตลาดหลักของเราตลาดใหม่ที่ขยายตัวอย่างรวดเร็วเนี่ย
ครับ อ่า
จีนก็มีแนวโน้มที่จะหันเปลี่ยนทิศทางทางการค้าจากการเดิมที่ขยายเศรษฐกิจภายในประเทศด้วยการเพิ่มการส่งออก
ครับ
ซึ่งก็จะส่งผลต่อการนำเข้าเนี่ยมาสู่การขยายตลาดภายในประเทศ
ครับ
อันนี้เนี่ยก็แน่นอนนะคะว่าต้องส่งผลกระทบ เพราะฉะนั้นการวางแผนหรือการปรับตัวเนี่ยก็จะต้องทำและเกิดขึ้นตลอดเวลาต้องมีการติดตามข้อมูล อย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ภาคเอกชนเองของเราเองเนี่ยก็จะต้องเตรียมความพร้อมด้วย นะคะก็คือหลายๆส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้ผมเรียนถามนิดนึงอย่างกรณีตัวเลขการส่งออกที่เป็นไม่ที่ไม่เป็นไปตามเป้านะครับ
ค่ะ
แต่ว่าบางหมวดบางกลุ่มนะครับอุตสาหกรรม ก็ไปได้ดีเกินร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปอย่าง
ค่ะ
ยานยนต์หรือชิ้นส่วนอุตสาหกรรมยานยนต์ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ทีนี้ตัวนี้จะเป็นลีดในเรื่องของการสุดฉุดเรื่องของตัวเลขให้มันมีการจากลบกลายเป็นบวกขึ้นมาแต่ไอ้ตัวที่เป็นตัวถ่วงจริงๆเนี่ยอยากให้ท่านลองช่วยอธิบายคุณผู้ชมรับทราบนิดหนึ่งว่าตัวไหนที่มันประสบปัญหาเรื่อง ตัวเลขหรือยอดการส่งออกที่ที่ไม่ ขยับเขยื้อนได้เท่าที่ควรนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างเรื่องการ์เมนต์นะครับหรืออาหารกระป๋องต่างๆเนี่ยคนก็มองว่าอนาคตยังอีกไกลพอสมควรนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ในกลุ่มของยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์ก็ต้องเรียนว่าเป็นเรื่องของการลงทุนระหว่างประเทศเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นการสินค้ากลุ่มนี้เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบแล้วก็
ครับ
มีการย้ายฐานนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งก็ที่ผ่านมาก็ยังประเทศไทยเราเนี่ยต่างชาติยังมีความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเรายังไปได้ดี
ครับ อืม
นะคะ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมีการโยกย้ายเข้ามาอีกจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะคะ ซึ่งจากภาวะในจีน ภาวะ หลายๆอย่าง
อา
ความขัดแย้งในเอเชีย หรือการลงทุนของญี่ปุ่น ในกลุ่มของสินค้าอาหารต้องเรียนว่าเรามีจุดแข็งนะคะแต่อาหารบางตัวเราก็
ครับ
เจอปัญหาเรื่องของวัตถุดิบ นะคะ เช่นปลาทูน่านะคะ
ครับอา
ซึ่งเราก็จะต้องนำเข้าวัตถุดิบเนี่ยถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าวัตถุดิบขาดแคลน
อืม ครับ
ก็จะกระทบต่อการผลิต อันนี้แน่นอน นั้นกระทรวงพาณิชย์ก็จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการแสวงหาวัตถุดิบใหม่ๆ จากที่ใหม่ๆนะคะ
ครับ
สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆนะคะ นอกจากอาหารตัวอาหารเนี่ยเราไปได้ดีนะคะเรื่องต่างชาติเนี่ยจะมีความเชื่อมั่นในเรื่องของคุณภาพ
ครับ
แต่ว่าอาหารเองเนี่ยบางตัวก็เซนซิทีฟต่อ ภาวะเศรษฐกิจ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นกุ้งอาหารทะเล
ครับ
ซึ่งบางประเทศเนี่ยมองว่ายังมองว่าเป็นสินค้ากลุ่มเขาเรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือย
ถือว่าฟุ่มเฟือย
นะคะฟุ่มเฟือย เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
เมื่อเศรษฐกิจได้รับผลกระทบ เศรษฐกิจในประเทศนั้นเนี่ย
อา
ชะลอตัว
ครับ
การบริโภคแน่นอนนะคะเขาก็จะหันไปหาอาหารหลักเป็นส่วนใหญ่ นั่นก็จะการนำเข้าที่ราคาย่อมเยาวกว่าเพราะนั้นกุ้งปูอาหารทะเลต่างๆ
ที่ราคาย่อมเยากว่า ครับ
ก็อาจจะได้รับผลกระทบโดยตรง
ครับ
นะคะ ในอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆ สินค้าเสื้อผ้า
อืม
ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ก็อาจน่าจะได้เห็นการย้ายฐาน หรือการโยกย้ายการผลิต
ครับ
นะคะภายในอาเซียนเอง เพราะว่าค่าแรงของประเทศไทยก็มีแนวโน้มสูงขึ้น ในขณะเดียวกันผู้ประกอบการจากเดิมที่เคยผลิตเขาเรียกว่า โอ อี เอ็มคือรับจ้างผลิตเนี่ยนะคะอาจจะไม่คุ้มทุนแล้ว
ครับ อา
จากนี้ไปเนี่ยก็อาจจะปรับ โยกย้ายไปสู่การผลิตสินค้าที่มีเขาเรียก value added มากขึ้น ก็คือมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น
ครับ
เช่นสินค้าแฟชั่น
ครับ
หรือสินค้าสำหรับตลาดบนนะคะ
อืม
ส่วนสินค้าตลาดที่เป็น mass product หรือผลิตจำนวนมากเนี่ย
อา
ก็อาจจะต้องมีการโยกย้ายฐานออกไป นะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็อาจจะมีผลกระทบก็คือยอดการส่งออกของไทยเนี่ยในภาพรวมอาจจะลดลง
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มหนึ่งของผู้ประกอบการไทยที่ออกไปลงทุนในต่างประเทศแล้วส่งออกต่อ
อา
ก็ยังเป็นของไทยอยู่นะคะเพราะฉะนั้นสถิติเนี่ยก็อาจจะต้องดูในหลายๆ
ครับ
หลายๆ factor ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกัน
ครับ
สินค้าอีกกลุ่มหนึ่งที่เรา ยังไปได้ดีแล้วก็ยังมีโอกาส ก็คือกลุ่มของสินค้าอื่นๆ เช่นของตกแต่งบ้านของขวัญของชำร่วย
อืม อา
นะคะ กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ มีการแข่งขันรุนแรงมากนะคะแล้วก็ เราสินค้าเป็นสินค้าที่อยู่เฉยไม่ได้จะต้องได้รับการพัฒนามีพัฒนาการในตัวสินค้าตลอดเวลา
ต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนรูปแบบตลอดเวลา
เปลี่ยนภาพลักษณ์เปลี่ยนรูปแบบมีการสร้างแบรนด์นะคะหรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ อืม
นั้นก็ ตรงนี้เนี่ยผู้ประกอบการไทยต้อง
ต้องปรับตัว
ปรับตัวอย่างมาก
ครับ
นะคะต้องนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาหรือนำวิธีการค้าขายแบบใหม่เข้ามาใช้
ครับ ทีนี้ผมเรียนถามท่านรองนิดหนึ่งว่ากรณีอย่าง ปีห้าห้าหกนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มดีเดย์กันเรื่องของค่าแรงสามร้อยบาททั่วหน้าทั่วประเทศนะครับ ตรงนี้เนี่ยในส่วนที่เกี่ยวเนื่องกับ ผลกระทบที่ต้องใช้แรงงานเยอะพวก โอ อี เอ็ม ต่างๆไม่ว่าจะเป็นของพวกธุรกิจสิ่งทออะไรพวกเนี้ยนะฮะ
ค่ะ
ดูแล้วมันจะ ไปส่งผลกระทบในเรื่องของการแข่งขันจนกระทั่งไปกระทบเรื่องตลาดนะครับที่จะต้อง แข่งขันกันรุนแรงขึ้นในปีนี้ด้วยนะครับ สุดท้ายมันก็จะทำไปสู่การปิดกิจการอะไรต่างๆอย่างที่เป็นข่าวตรงนี้มันมี
ค่ะ
น้ำหนักมากพอไหมหมายถึงในส่วนของค่าแรงสามร้อยบาทที่จะทำให้ธุรธุรกิจส่งออกบางประเภทได้รับผลกระทบ
อืม ค่ะ ก็บางอุตสาหกรรมบอกว่าได้รับผลกระทบ
ครับ
นะคะที่ใช้แรงงานราคาถูกมากๆหรืออุตสาหกรรมที่อยู่
อ่า
นอกกรุงเทพซึ่งเดิมเนี่ยอัตราค่าจ้างต่ำ
อืม
นะคะแล้วก็ปรับเมื่อปรับรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายปรับเป็นสามร้อยบาทเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะได้รับผลกระทบคือต้นทุนสูงขึ้นเพราะฉะนั้นทางเลือกของเขาเนี่ยก็คือ
อ่า
หนึ่งคือการปรับตัวในเรื่องของกระบวนการผลิต
ครับ
นะคะหรือการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เพื่อลด ภาระหรือว่าเพิ่มประสิทธิภาพของแรงงาน
ครับ
อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะแต่บางอุตสาหกรรมเนี่ย ของเราประเทศไทยเนี่ยมีการผลิตแล้วก็มีการจ่ายค่าแรงเกินกว่าสามร้อยบาทหลายแห่งอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมแฟชั่นเสื้อผ้าหรือว่าการผลิตของใช้
อืม ครับ ครับ
ยิ่งสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยเรียกว่าการแข่งขันในเรื่องของการแย่งแรงงาน
อืม
ในเรื่องของการจ่ายค่าจ้างที่เป็นธรรมเนี่ยหรือว่า
ต้อง
ค่าจ้างในอัตราสูงเนี่ย
offer กันสูงกว่าในอัตราขั้นต่ำด้วยซ้ำ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะหลายอุตสาหกรรมบอกว่าเขาจ่ายเกินอยู่แล้ว
นะ ครับ อืม
นะคะสามร้อยบาทเพราะฉะนั้น ผลกระทบก็แน่นอนนะคะก็จะมีบ้างนะคะบางกลุ่มบางประเภทใช่ค่ะซึ่งรัฐบาลหรือว่า
บางกลุ่มบางประเภท ครับ
ภาครัฐก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ
อ่า
นะคะ
ครับตรงนี้เดี๋ยวคงจะมีอีกหลายประเด็นนะครับที่จะต้องคุยกับท่านรองนะครับโดยเฉพาะเรื่องการค้าระหว่างประเทศอย่างที่ทางกรมส่งเสริมรับผิดชอบอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้องไปเผชิญกับการแข่งขันกับคู่แข่งมากหน้าหลายตานะครับแล้วก็ที่สิ่งสำคัญก็คือการ
ค่ะ
ส่งออกในปีนี้นะครับ ก็มีหลายคนมองว่าอาจจะต้องเจอกับมาตรการกีดกันในบางเรื่อง
ใช่ค่ะ
อะไรที่เกี่ยวข้องกับสินค้าที่มันอ่อนไหวต่างๆเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวคงจะต้องสนทนากันท่านต่อในช่วงหน้านะครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราขอพักสักครู่นะครับ
ค่ะ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ปิดฉากความจนเกษตรกรไทย เมื่อใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด